อยากทราบว่าพี่ชายกู้เงินนะครับธกส
ครับ
แล้วเสียชีวิตนะครับไม่มีลูกเมียมีแต่น้องนะครับ
ครับ ครับ
น้องต้องรับผิดไหมครับ ต้องรับผิดชอบ
พี่ชายเสียชีวิตกู้เงินธกสตรงนี้ต้องรับผิดเฉพาะในส่วนถ้าคุณไปรับมรดกของพี่ชายมาภาษาบ้านเราคือไปรับของร้อนมา คือพี่ชายเป็นหนี้เขาก็จะเกาะตามมรดกของพี่ชายที่จะตกทอดถ้าใครไปรับมรดกชิ้นนั้นคือคุณหยิบของร้อนมาเขาก็จะมาตามเอาเฉพาะมรดก
ครับ
แต่ถ้าพี่ชายตายแล้วโดยที่ไม่มีอะไรตกมาหาเราเราไม่ได้เกี่ยวนะจะมาฟ้องเรายึดอ่าโทษนะฮะฟ้องได้ถ้าเป็นทายาทแต่ยึดอะไรเราไม่ได้เนื่องจากเป็นทรัพย์ส่วนตัวเขาจะฟ้องได้เท่ามรดกที่ตกมาหาเราถ้าไม่มีมรดกตกมาหาเรายึดอะไรเราไม่ได้แต่ฟ้องเราได้แค่ในฐานะทายาท แต่ถ้ากรณีเขามีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่เขาต้องฟ้องพ่อแม่หรือลูกซึ่งเป็นทายาทอันดับหนึ่งก่อน พี่น้องร่วมบิดามารดาจะเป็นทายาทอันดับสามนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับอะไรจากพี่ชายมาไม่ต้องกลัวครับฟ้องบังคับอะไรเราไม่ได้ทั้งสิ้นยึดบ้านเราไม่ได้เป็นคนละเรื่องกัน ชัดเจนนะครับ